ทั้งตัวมีแค่นี้จริงดิ
ใบนี้คือค่าจ้างโปรโมทสินค้าส่วนร้านสะดวกซื้อจะเข้าใบนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะไม่ให้เรื่องเงินมากวนใจแกเข้าใจมะแค่ตั้งใจเรียนก็พอแล้ว ส่วนเรื่องไอ้ลุงนักต้มตุ๋นเดี๋ยวตำรวจจะจับได้เองล่ะ
คงจับได้ตายเลยมั้ง เฮ้ยฉันจะนอนยังไงเนี่ย
แล้วจะให้ทำยังไง
พี่ชอบทำตัวเป็นผู้ใหญ่รู้มากคอยดุด่าฉันทุกเรื่องแต่ดันมาโดนหลอกโง่ๆเนี่ยนะ
อะไรนะ
ไม่ต้องมาสอนฉันให้คบเพื่อนดีๆหรอกแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือเพื่อนพี่ได้แล้ว ทำไมถึงโทรหาพี่กึมบีไม่ได้ล่ะ หรือจะให้ฉันโทรเอง
อย่าให้มันมากไปนะ
ทำไมอายงั้นเหรอ เราโดนยึดบ้านจะกลัวเสียศักดิ์ศรีทำไม
แกอยากตายหรือไงวะ
เอาสิ แน่จริงก็ฆ่าเลยพอคิดอะไรไม่ออกก็พูดเป็นแต่คำนี้หรือไง ฉันอายจะแย่ถ้าต้องเดินไปโรงเรียนจากที่นี่เป็นพี่จะกล้าเดินไหมล่ะ เฮ้ยหงุดหงิดเว้ย ฉันอยู่ม.6 แล้วนะรู้หรือเปล่า ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตด้วย
พ่อ หนูควรทำยังไงดี
보고 싶은 마음에 잠이 깨버렸나 봐. 모두 조용해져 버린
ได้รับเงิน 2,250,000 วอน
이 밤
จากชเวแดฮยอน
거리의 불빛조차.
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ